เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรทุกคนนะคะ พาณิชย์เล็งนำเข้าปุ๋ยจากซาอุ 8 แสนตัน ช่วยเกษตรกรแก้ปัญหาต้นทุนผลิตแพง เจรจาผู้ซื้อจากซาอุดิอาระเบียกว่า 100 รายนะคะ พร้อมนำเข้าปุ๋ยราคาพิเศษเพิ่มอีกรวม 3 ราย ล่าสุดนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้อัปเดตภายหลังการจัดกิจกรรมส่งเสริมการค้าระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย ในโอกาสที่คณะนักธุรกิจซาอุดิอาระเบียเดินทางมาเยือนไทยนะคะ กับนายสนั่น อังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทย และสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สมาคมผู้ส่งออกสินค้าทางเรือ ผู้แทนภาครัฐ และเอกชน ว่าที่ประชุมหารือเรื่องการนำเข้าปุ๋ยเป็นกรณีพิเศษจากซาอุดิอาระเบีย เพื่อเตรียมการนำเข้าปุ๋ยอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ โดยการนำเข้าปุ๋ยจากซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ ซึ่งปกติไทยนำเข้าปุ๋ยจากซาอุดิอาระเบียผ่านบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สุดนะคะ ซึ่งมีผลผลิตปุ๋ยยูเรียปีละ 2.2 ล้านตันต่อปี และไทยเป็นลูกค้ารายสำคัญของบริษัท ซึ่งข่าวดีนี้ขณะนี้คือทางซาอุดิอาระเบียได้เปิดโอกาสให้บริษัทที่ผลิตปุ๋ยของซาอุอีก 2 บริษัท สามารถเจรจาขายปุ๋ยให้กับไทยได้ จะมี 3 บริษัทใหญ่นะคะ นอกจากบริษัทซาบิกแล้ว ทั้งนี้ไทยมีการรวบรวมตัวเลขผ่านสภาหอการค้าไทย และสมาคมการค้าปุ๋ยไทยเบื้องต้นมีความประสงค์ซื้อปุ๋ยจากซาอุดิอาระเบียรวม 8 แสนตัน เป็นยูเรีย 5.9 แสนตัน ฟอสเฟต 1.93 แสนตัน และโพแทสเซียม 2.5 หมื่นตัน ในวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะคะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจะจัด Business Matching จับคู่ธุรกิจให้มีการพบกันระหว่างผู้ส่งออกปุ๋ยรายใหญ่ 3 รายจากซาอุ กับผู้นำเข้าปุ๋ยของไทยทั้งหมดที่สนใจนะคะ ช่วยให้การเจรจาซื้อปุ๋ยจากซาอุเป็นรูปธรรม เพื่อแก้ปัญหาทั้ง 2 ข้อ 1 ให้ไทยมีปริมาณปุ๋ยพอใช้สำหรับเกษตรกร มีหลักประกันมากขึ้น และมีแหล่งนำเข้าพิเศษเพิ่มเติม 2 เรื่องของราคา ให้เป็นหน้าที่ของเอกชนเจรจา หวังว่าจะได้ต้นทุนที่ต่ำลงเป็นกรณีพิเศษ จากความสัมพันธ์ที่มีต่อกันต่อไป อัปเดตพาณิชย์เล็งนำเข้าปุ๋ยจากซาอุดิอาระเบีย 8 แสนตัน เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรแก้ปัญหาวัตถุดิบแพงนะคะ